สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างประเทศนะคะ ที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อการแผ่ขยายแสงแห่งพุทธธรรมให้กว้างไกลไปทั่วโลก ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา 2:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศอังกฤษ โดยส่งใจร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระไปยังศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีล สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างวัด โดยมีประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรมนทากลีบเมฆได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี มีกัลยาณมิตรพัชรินทร์ยิ้มพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจาและกัลยาณมิตรนิโคเชน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ตัวแทนสาธุชนทุกท่านได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของการสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่เราควรทำให้ครบ 12 ครั้งใน 1 ปี พร้อมทั้งได้เชิญชวนสาธุชนได้ร่วมกิจกรรมงานบุญต่างๆที่ทางวัดพระธรรมกายลอนดอนได้จัดผ่านโปรแกรม Zoom โดยกิจกรรมหลักๆคือการสวดมนต์และนั่งสมาธิ ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็ยังคงจัดแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยทุกท่านต่างปลื้มปิติในการสั่งสมบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้จัดพิธีถวายโคมมาฆประทีปเนื่องในวันมาฆบูชาออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ โดยพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้าก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมันธนาฉายทองดี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนในภาคสายท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีถวายโคมมาฆประทีปโดยผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจีรนาฮาเซกวาส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายปัจจัย 4 คือกัลยาณมิตรปรีดามาซึบาร่าและกัลยาณมิตรนงลักษ์ไซโตะพร้อมกันนี้ทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ยังได้ร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์และถ่ายรูปหมู่ร่วมกันเอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆศูนย์ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งภาพกิจกรรมงานบุญดีๆ มาให้พวกเราได้รับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันทำให้ได้เห็นภาพของยอดนักสร้างบารมีในต่างประเทศค่ะ ที่แม้จะอยู่ห่างไกลถึงต่างแดน แต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสั่งสมบุญสร้างบารมีสำหรับ Worldnews ในช่วงนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ